สวัสดีจ้าทุกคนก็มาพบกับไมค์อีกเช่นเคยนะจ๊ะกับช่องพากินพาเที่ยวจ้า มันนี่บ่ได้มีคลิปกินจ้ะมันนี่แวะมาแวะมาทักทายยามมื้อเช้า อากาศแบบเย็นๆสบายๆเย็นคักเย็นแน่เย็นจนฝนตกจ้ะ <laughs> หม่องหนูอยู่ฝนตก แต่จะทางมื้อเช้าว่ามันจางไปแล้วมื้อเช้าอั่นสิไปส่งลูกออกไปหน้าบ้านมีฮอดลุงกินน้ำกินน่ะกินบ่แล้ว <laughs> มื้อวานมื้อวานตกตกหนัก ตกมาสองมื้อแล้วอยู่แถวอยู่หม่องแถวหนูอยู่นะสมุทรปราการมันก็บ่ได้ตกทุกหม่องดอก เสียงดังเลยนะจ้ะ รถสองแถวกำลังออก จังซี่แหละบ้านติดถนน ข้างหลังกับโรงงานข้างหน้ากับถนน สุดยอด เป็นจังใดจ้าสบายดีบ่บ่ได้พ้อกันหลายมื้อสองมื้อวะ โอ้ย ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้าอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนมองมอง มีทุกฤดูโลดจริงๆแล้วหน้านี้มันต้องเป็นฤดูหนาวเนาะถ้าเป็นบ้านเฮาก็อากาศกำลังเย็นสบายเกี่ยวข้าว เบิ่งเนี่ย หม้องหนูอยู่เนี่ยครึ้มมาอีกแล้วฝนสิตก อากาศแบบว่า ฝนสิตก วันฟ้าฮ้องเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างอยู่ อยากเห็นแล้วก็อยากกินอยากกลับบ้านเฮาเนาะ เกี่ยวข้าว แบบว่า เกี่ยวข้าวหาเก็บแมงมันช่วงนี้กำลังเกี่ยวแล้วมั้งนะหนูว่าเนี่ยเริ่มเกี่ยวแล้วบ้านหนูน่ะมันสิไปสิ้นสุด ประมาณ เดือนธันวาเนาะใกล้ๆสิสิ้นเดือนนี่ก็เริ่มเบิดแล้วเริ่มบ่ ค่อยมีคนเกี่ยวแล้ว เป็นจั่งใดเนาะพากันได้หยังกินเช้าเนาะจ้า อย่าลืมดูแลสุขภาพแหน่เด้อ มันสิบ่สำบายเด้ ช่วงนี้เป็นช่วงสามฤดู ปีใหม่พากันกลับบ้านบ่จ้า สิได้กลับบ่ดอกไม้ก็ได้ กลับมาตอนล่าสุดก็ปีใหม่ละแต่บ่ได้กลับปีนี้สิครบปีแล้วพอดีอะเนาะกลับไปแล้ว เข้ามาคอมเมนต์ทักทายคุยกันได้นะจ้าให้กำลังใจกันจ้าสู้ๆสำหรับคนที่เฮ็ดงานก็ขอให้สู้ๆบางคนก็ลุ้นโบนัสสิ้นปีเนาะสำหรับสาวโรงงานหนุ่มโรงงานก็ ลุ้นโบนัสสิ้นปีได้หลายได้น้อยก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ บางทีแม่เบิ่งข่าวประท้วงโบนัสอะเนาะก็ ก็เข้าใจอะเนาะบางคนก็เฮ็ดงานเมื่อยๆก็อยากได้เนาะ บางทีได้น้อยได้หลายก็ดีกว่าบ่ได้นะบางโรงงานก็บ่มีโบนัสเลยเดะบางโรงงานก็เฮ็ดแบบว่าเอาค่าค่าแรงประมาณเนี้ย บางถ้าโรงงานใดโชคดีมีโบนัสให้ก็ถือว่าดีไปจ้ะ มาคอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อจ้าวันจันทร์จ้าจักสิกินหยังดอก ไปเบิ่งแนวกินก็บ่มีแนวเป็นตากิน เบื่อกับข้าวแล้วเนาะ อยากกินข้าวกี้เนาะ กี้ข้าวช่วงเกี่ยวข้าวใหม่ นั่งข้างกองไฟกี้ข้าวแล้วก็ปลาแดกยัดตรงกลาง เอ้ยคิดฮอดบ้าน เนี่ยกำลังมืดมาอีกแล้วลมกำลังมา เบิดและละหน้าหนาวสมุทรปราการจ้ะ เข้ามาสู่หน้าฝนแล้วก็หน้าร้อน เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อจ้า บ่ได้พ้อกันสองมื้อ แวะมาทักทายกัน เดี๋ยวสิลืมหนู เข้ามาเมืองหลายๆเด้อกดติดตามให้หนูเด้อจ้าสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแบบว่าทุกมื้อเพราะว่าโทรศัพท์หนูมันบ่ค่อยดีหรอแหมจะมันเป็นอิหยังว่าสิซื้อใหม่อยู่เก็บเงินก่อน ลูกเล่นเกมหลายโพดเฮ็ดจั่งใดบุ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อจ้าเดี๋ยวสิไปแล้วล่ะ มืดมืดมาแล้วลมก็มาแล้วซักผ้าไว้นี่ทันได้ตากอยู่ ตากผ้าสองมื้อก็บ่แห้ง ไม่ก็มาให้กำลังใจทุกคนสู้ๆนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอดทนเอาเดี๋ยวก็สิสิ้นปีแล้ว เดี๋ยวสิ้นปีหกสามปีหน้ากะ จะสิดีบ่ดีดอกเนาะบ่เป็นหยัง ปีหน้าดีบ่ดีก็สร้างมันเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้วจ้ะ ไปแล้วล่ะจ้า มาให้กำลังใจกันเด้อจ้าเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้ะแล้วขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า